สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่ามาสิกับผมเก่งครับเกี่ยวกับประเด็นที่เราจะพูดคุยในวันนี้นะครับเกี่ยวกับประโยชน์ของใบปริญญาที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยรู้ครับ โดยปกติแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีอาการไม่สบายหรือว่าเจ็บป่วยแบบเล็กๆน้อยๆนะครับวิธีการของเราเนี่ยก็จะมีหลากหลายใช่ไหมครับบางคนเนี่ยอาจจะมียาสามัญประจำบ้านเช่นยาแก้ท้องเสียยาแก้ท้องผูกหรือว่ายาแก้ปวดหัวยาลดไข้มีติดบ้านไว้อยู่แล้วนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยก็เลือกจะเดินทางเนี่ยไปที่ร้านขายยาและให้เภสัชเนี่ยจ่ายยาหรือบางคนนะครับที่โรงพยาบาลเนี่ยอยู่ใกล้บ้านก็เลือกที่จะไปโรงพยาบาลหรือว่าไปคลินิกแต่ก็จะมีบางกรณีนะครับที่ว่าเราเนี่ยทานยาเหล่านั้นแล้วเนี่ยเราไม่หายนะครับทางเลือกต่อไปเนี่ยเราบางคนนะครับก็อาจจะปรึกษาเพื่อนเพราะว่าเพื่อนบางคนเนี่ยก็เป็นหมอเป็นพยาบาลใช่ไหมครับเพื่อจะได้คำแนะนำว่าเนี่ยอย่างเงี้ยต้องพยาบาลหรือเปล่าหรือว่าต้องกินยาอะไรเพิ่มเติมเพื่อให้อาการที่แบบมันไม่ได้รุนแรงมากเหล่านี้หายไม่ว่าจะเป็นอาการปวดท้องปวดหัวปวดฟันหรืออะไรต่างๆเนี่ยหายไปนะครับก็จะมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเขาเนี่ยมีอาการปวดท้องแล้วก็ได้กินยาเนี่ยไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าอาการไม่หายก็เลยเลือกนะครับที่จะถามเพื่อนเบื้องต้นว่าเนี่ยทำยังไงต่อดีก็เหมือนก็ว่าปรึกษาเพื่อนนะครับก็เกิดมาเปิดมาเป็นแชทเนี่ยแชทนี้เลยนะครับก็ตามนี้เลยนะครับทางน้องผู้หญิงคนนี้ทักไปถามเพื่อนว่าเอ้ยปวดท้องทานแอนตาซิลแล้วไม่หายต้องทานอะไรต่อดีทางเพื่อนนะครับก็ส่งรูปใบปริญญาบัตรมาเลยครับซึ่งในใบปริญญาบัตรของเธอเนี่ยระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าเธอเนี่ยจบที่มหาลัยธรรมศาสตร์และเมื่อเราซูมไปนะครับคณะที่จบเนี่ยเป็นคณะศิลปศาสตร์ไม่ใช่คณะแพทยศาสตร์ทางเพื่อนเขาเนี่ยก็เลยตอบกลับมาเลยว่าจบโอเคไม่ถามต่อแล้วไปโรงพยาบาลก็ได้ประมาณนี้นะครับก็หลังจากนะครับที่คลิปวิดีโอหรือว่าทักแชทตัวเนี้ยเผยแพร่มาในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับก็หลายๆคนนะครับก็ออกมาหัวเราะนะครับแล้วก็ดีนะครับในการ ตอบประมาณนี้เพราะหลายๆครั้งเนี่ยก็เพื่อนถามอะไรประมาณนี้เหมือนกันแล้วเราเนี่ยก็ไม่อยากจะให้คำตอบไปเพราะเราก็ไม่ใช่แพทย์อะเนาะถ้าเกิดว่าตอบไปเนี่ยไปกินอนุอันนี้นะสิแล้วเพื่อนเนี่ยไม่หายหรือว่าเจ็บปวดหนักขึ้นมาเนี่ยมันก็จะแบบเป็นอะไรที่ร้ายแรงขึ้นมาใช่ไหมครับก็หลายๆคนเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยมันก็ดีแล้วนะที่เขาเนี่ยจะมาถามเราทำไมเนี่ยเราปกติก็กินแค่ยาสามัญประจำบ้านแหละถ้ากินแล้วไม่หายเนี่ยคุณก็ต้องไปหาหมอหาพยาบาลหา เภสัชอะไรประมาณนี้สิคุณจะมาถามเพื่อนที่จบศิลปศาสตร์เนี่ยมันไปได้ไงถ้าเกิดว่ากินเราแนะนำคุณไปอย่างเงี้ยคุณไปกินนู่นกินนี่กินนั่นแล้วเกิดว่าคุณอาการหนักขึ้นมาอย่างเงี้ยจะทำยังไงไปล่ะก็ในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับเสียงก็แบบเทไปทางเนี้ยเนี่ยหมดเลยนะครับไม่มีเสียงแตกเลยนะครับเนี่ยบางคนนะครับก็ประมาณแบบติดขำนะครับเนี่ยเพิ่งรู้ประโยชน์นะของใบปริญญาได้รับมาตั้งนานเลยเนี่ยไม่เคยได้ใช้แบบอะไรประมาณนี้เลยเคยแต่นำไปแบบสมัครงานเนาะความจริงเรามาส่งมาให้เพื่อนอย่างนี้ก็ได้นะขำๆแล้วก็จบกับเพื่อนเนี่ยไม่มีคำถามต่อเลยมันก็เป็นการแก้ไขปัญหาเนี่ยอีกแบบหนึ่งนะและเพื่อนเนี่ยก็ได้ตระหนักด้วยว่าเนี่ยเรื่องสุขภาพเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่แบบ มาถามใครก็ได้ อาจจะต้องไปถามคุณหมอคุณพยาบาล หรือผู้เชี่ยวชาญในแขนงนั้นๆเนี่ยมันจะดีกว่าเพราะเราเนี่ยมีแค่ชีวิตเดียวร่างกายเดียวนะ อย่ามาทำเป็นเล่นเลย ไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเนี่ยน่าจะดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นนะครับของในโลกของอินเทอร์เน็ตที่เขาแสดงความเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับ ในความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับ ก็มันเหมือนกับว่าเป็นโลกเป็นอะไรที่แบบขำๆนะครับ การที่ส่งใบปริญญาให้อย่างนี้เนาะแต่มันก็ ถ้านึกย้อนมานะครับ มันก็เป็นอะไรที่เคลียร์ดีนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีปัญหาในเรื่องนี้ เราก็สมควรปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้กับผู้เชี่ยวชาญ ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาในเรื่องนี้ แต่ไปปรึกษากับคนที่ไม่ได้มีประสบการณ์ หรือไม่ได้ความเชี่ยวชาญนะครับคำตอบที่ได้ออกมาเนี่ยแน่นอนครับว่ามันจะต้องไม่ตรงจุดทำให้เราเนี่ยไม่สามารถแก้ปัญหาณจุดนั้นได้ เหมือนในกรณีนี้นะครับที่เราเนี่ยป่วยแต่กลับไปถามเพื่อนที่ไม่ได้จบแพทย์จบพยาบาล หรือไม่ได้มีอะไรที่แบบเกี่ยวข้องเลยนะครับว่าเพื่อนเนี่ยจบศิลปศาสตร์ ซึ่งแน่นอนครับคำตอบเพื่อนเนี่ยมันจะไม่สามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุดอยู่แล้วทำให้ปัญหาเราเนี่ยจะยังคงอยู่ หรืออาจจะเพิ่มเติมหรือว่าบานปลายไปก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในความคิดของผมนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องใด ก็ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องนั้นเนี่ยกับผู้เชี่ยวชาญเนี่ยน่าจะดีกว่า ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาในเรื่องของคดีความ ก็ต้องปรึกษาทนาย มีปัญหาเรื่องสุขภาพ ก็ต้องปรึกษาสายแพทย์ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาในเรื่องของศิลปะ ก็ต้องปรึกษาในเรื่องของศิลปิน นักร้องอะไรประมาณนี้นะครับ ครับและกับเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นที่แตกต่าง หรืออยากแชร์ประสบการณ์ยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยข้างล่างนี้ได้นะครับ